ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม วันนี้อาตมาภาพจะมาสอนวิธีห่มผ้าจีวรโยม ซึ่งอาตมาภาพได้ผ้าจีวรมาใหม่ๆ ก็มีญาติมีโยมถวายปัจจัย แล้วก็ซื้อจีวรถวาย ซึ่งเดี๋ยวอาตมาจะมาสอนวิธีห่มนะโยมนะ อันนี้คือห่มอยู่ในวัดนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีห่ม ห่มลูกบวบ ห่มลูกบวบนะ ห่มลูกบวบ ห่มตัวนี้ก็คือเวลาไปสวดมนต์ หรือว่ากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือว่าอยู่ในวัด ก็จะห่มแบบนี้ ห่มลูกบวบ เดี๋ยวจะสอนวิธีห่มง่ายๆ โยม เผื่อว่าสามเณรหรือว่าพระครูบาอาจารย์รูปไหนท่านยัง บางองค์บางท่านก็ยังห่มไม่เป็นเนาะ ห่มแบบนี้ เดี๋ยวจะมาสอนวิธี ตรงนี้เราต้องสำคัญนะ ตรงนี้เราต้องบิดให้สวยๆ นะ ปั่นให้สวยๆ ถ้าเราปั่นตรงนี้สวย มันก็จะออกมาได้สวย มันก็จะไม่ขยับเขยื้อนไปไหน เดี๋ยวเราก็ปั่นเข้าไป เพราะว่าตรงนี้สำคัญมากๆ แหละ ถ้าเราม้วนเป็นเกลียวดีๆ มันก็จะออกมาสวยๆ เพราะว่าการห่มผ้านี่เราต้องให้ละเอียดยิบ นี่ ดูใกล้ๆ เนาะ นี่ออกมามันก็จะเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นกีบ เป็นกีบ หลังจากนั้นเราก็ทุ้ง ทุ้งสักสองสามที หรือว่าสักสี่ห้าทีก็ได้ ตามความชอบ ตรงนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะ เพื่อให้มันเข้าร่อง เพื่อให้ด้านขวาเราก็ปั่น เนี่ย แล้วก็ทุ้งนะ ปั่นเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าเราปั่นแน่นเท่าไหร่ยิ่งดี มันก็จะได้ไม่คาย มันก็จะได้แบบว่าออกมาสวยๆ แต่ก็บางคนก็ทำยังไม่เป็น แต่อันนี้ก็สอนเป็นวิทยาทานเนาะ นี่ปั่นเข้าไป แล้วก็สำคัญนะ เราก็ต้องจับด้านนี้ จับเข้าอย่างนี้นะ นี่ เนี่ย เอามือนี้ด้านนี้ แล้วก็นับ ใครจะนับ หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย แล้วก็เอามือรีด รีดตรงนี้ ให้มันเป็นเกลียว ให้มันเป็นกีบ ให้เป็นกีบ ตอนนี้เราก็แปรง แล้วก็ทำให้สวยๆ เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็คือการห่มแบบลูกบวบ อันนี้ก็คือสังฆาฏิ สังฆาฏิก็คือเอาไว้เวลาที่มีงานใหญ่ๆ เป็นงานสวด หรือว่าเป็นงานราษฎร์งานหลวง เป็นงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ต้องใส่สังฆา เนี่ย เราก็ใส่สังฆา แต่นี้เป็นการใส่สังฆา ใส่สังฆาก็แบบเรียบง่าย เรียบง่าย นี่เป็นการใส่สังฆา อันนี้ก็คือเป็นการใส่สังฆาที่บางสำนักหรือว่าบางที่บางวัดเขาก็จะมีผ้ารัดอก แต่ส่วนมากสายวัดป่าก็จะไม่ใช้รัดอก ก็จะใช้อย่างนี้อย่างเดียว ที่เก็บผ้าสังฆา ในเมื่อเราใช้สังฆาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีวิธีเก็บนะ เราก็ต้องมีวิธีเก็บ การเก็บผ้าสังฆานี่ก็ต้องสำคัญ เวลาเราใช้ข้างหน้ามันก็จะได้ออกมาสวยๆ แล้วก็ต้องทำให้ผ้ามันตรงกัน เดี๋ยวจะสอนวิธีเก็บนะ เราก็จะทำอย่างนี้ การที่เราเก็บเนี่ย เราก็จะทำอย่างนี้นะ ทำให้มันสวยๆ พับสวยๆ พับให้มันตรงกันหมดทุกอย่างนะ ถ้ามันไม่ตรงกันก็ไม่ได้ คือต้องละเอียดยิบๆ หลังจากนั้นเราก็พับเข้าครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่าเราก็จะเอาด้านนี้มาอีกครึ่งหนึ่ง เราก็จะเก็บมาอีกครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ม้วนเข้ามาอย่างนี้เลย ม้วนเข้ามาอย่างนี้เลย สวย ผ้ามันก็จะออกมาสวยอย่างนี้ นี่ก็เป็นการเก็บสังฆาที่สวยได้ ถ้าพระสงฆ์สามเณรสนใจ เวลาอุปถัมภ์อุปัฏฐากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็เก็บผ้าสังฆาง่ายๆ เสร็จเรียบร้อย ก็หากว่าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจหลวงพี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้หลวงพี่ทำคลิปต่อไป